กำลังรอความพร้อมครับ และสัญญาณไฟเขียวออกครับ สีน้ำเงินกำนันเหน่งครับ คันใหญ่ๆสีขาวๆนี่เฮียหมู เอาแล้วกองเชียร์เชียร์ใครครับ กองเชียร์เชียร์ กองเชียร์ของกำนันเหน่งครับเชียร์เฮียหมูครับ กองเชียร์กำนันเหน่งเชียร์เฮียหมูครับทำไมไม่เชียร์กำนันเหน่ง เชียร์คู่ต่อสู้ครับให้แซงเฮียหมูให้แซงกำนันเหน่งให้ได้ สูสีครับโค้งนี้เนี่ยเฮียหมูไม่กล้าเข้าโค้งเร็วครับกลัวแล้วครับเริ่มกลัว โค้งนี้คว่ำมาแล้วเฮียหมูบอกเข็ดแล้วกลัว ไม่กล้าเข้าเร็วครับ หมายเลข2มีทำโทษรอตรวจสอบอยู่ กำนันเหน่งไปไกลแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ผ่านไปเรียกว่าหลายช่วงรถเลยกำนันเหน่งนำออกไปค่อนข้างเยอะ เฮียหมูว่ายังไงครับไล่ทันหรือเปล่า เฮียหมูนี่ต้องไล่เกมกำนันเหน่งรอดตรงนั้นไม่ได้รอดจุดอันตรายไปแล้วครับ รอดจุดอันตรายไปแล้วครับกำนันเหน่ง โอ้โห มาแล้วครับ ท่านกำนันเหน่งของเรา กำนันเหน่งของเราครับมาแล้วครับ นี่ ผมว่ากำนันเลี้ยวผิดมากกว่า กำนันต้องเลี้ยวขวาส่งแขก กำนันไปเลี้ยวซ้ายส่งแขกไม่ได้ ตอนนี้เฮียหมูคะแนนสะสมอันดับที่ สตาร์ทครับ เอาแล้วไปแล้วครับออกสตาร์ทมาแล้ว ชวนกันช้าเลยครับออกมาที่ชวนกันช้ามาเลย อย่านะอย่านะ เมือง offroad จันทบุรีมีโอกาสนะครับ1 ใน 5ยังอยู่นะครับ อย่าวิ่งช้าไม่ได้นะครับเมือง offroad จันทบุรี1 ใน 5มีคุณอยู่นะครับ ชวนกันช้าครับสองคันนี้ไปกันแบบไม่ไว ในรุ่นของโปรท้องถิ่น เป็นการ รวมรุ่นสำหรับมือใหม่ๆของภาคตะวันออก เราคัดแค่นักแข่งที่มีอันดับนะครับ จะบอกว่าเป็นมือใหม่ทั้งหมดก็ว่าได้รถเราไม่จำกัดขอเป็นรถขับเคลื่อน4 ล้อ เราได้หมดครับแล้วก็ไล่มาตั้งแต่ ปากสมุทรปราการ ชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะครับถือว่าเป็นโปรท้องถิ่นภาคตะวันออกไป มานะครับ สระแก้วได้ไหมไม่ได้ฮะเอาขา เป็นอะไรเอ่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่พยาบาลโอ้โห ขวัญใจด่านตรวจ เฮียฝายไป เอาแล้วดูเฮียฝายครับไปแล้วครับเฮียฝายอย่ายอม เฮียฝายดันดันโอ้ยโอ้โหเฮียฝาย เฮียทำผมเสียใจมาก เฮียทำผมเสียใจมาก เฮียฝายขับแบบนี้เสียผมเสียความรู้สึกอย่างสูง โอ้โห ดูสิดูเฮียเขาไปสิ โอ้ยโอ้ยตกใจ ไอ้หัวไปเปิดข้างนอกได้ไหมอะ เอาเฮียฝาย เฮียฝายทำไมไม่เบียดสายมาเยอะๆไอ้เฮียฝาย เขาวิ่งกันเฮียฝายไม่ดูเลย มัวแต่ไปเป่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเฮียฝายยังเหลือรอบนึง ยังเหลือรอบนึง โอ้โห แต่ก่อนรถแกมาแรกๆนี่ขับเครื่อง4 ล้อนะครับเฮียฝาย ตอนนี้เหลือล้อเดียวแล้วครับ พังหมดแล้วครับ มาแล้วครับเนี่ยมีปากน้ำรถไถเข้าชาร์จเลยครับเอาเฮียฝายขึ้นมา เฮียฝายเดี๋ยวรอบสองเอาใหม่นะเฮียฝายนะ เอาอย่างนี้เฮียฝาย เดี๋ยวเอามาจอดก่อนแล้วเฮียฝายเติมอีกหน่อยนึง เฮียหนูครับ สอนน้ำหวานเจอกับผู้ใหญ่อานนท์ เอาเฮียฝายเฮียฝายเฮียฝาย เดี๋ยวเอาออกเอาแบ็คโคเอาแบ็คโคเอาแบ็คโคตงก่อน ตกไปแล้วเฮียฝายจมน้ำตายเลย แม่ เอาพี่ยับเอาแท็กเตอร์ลากได้แล้วเอาแท็กเตอร์ลากได้ที่เหลือแท็กเตอร์ลากเลย เอาริบบิ้นออกก่อนริบบิ้น ระวังระวังนาฬิกาเรา ระวังแท่นนาฬิกาด้วย เอาเตรียมครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เฮียหมูคันสีส้มครับ ผู้ใหญ่ชานนท์ผู้ใหญ่อานนท์ในคันสีเขียวครับ แล้วผู้ใหญ่อานนท์นี่เปิดไซเรนวิ่งเลยครับเรียบร้อยคว่ำมือก็คว่ำอีกแล้ว ผู้ใหญ่อานนท์เปิดไซเรนเลยครับเปิดไฟหน้าเปิดขอทางมาเลยครับ ดีไม่เปิดสัญญาณหวอด้วยเนี่ย เอาผู้ใหญ่อานนท์ นิ่งครับนิ่งครับ ไปต่อครับ เฮียหมูนี่ไปไกลแล้วครับ เฮียหนูเฮียหมูนี่ชื่อเขาคล้ายกันมากงงไปหมดอันนี้เฮียหนู ผมเรียกซ้อนน้ำหวานก็แล้วกัน ซ้อนน้ำหวานคันสีส้มอะ ง่ายดี หมูกับหนูนี่มันสับสนไปหมด ซ้อนน้ำหวานครับ สีส้มครับ ผู้ใหญ่อานนท์ครับไล่ตามไปครับค่อนข้างจะห่างแล้ว แต่ซ้อนน้ำหวานนี่ไปไกลแล้วครับสีส้มรถสวยฮะส้มดำที่ชอบ สีสวยสีส้มดำ มาครับเข้ามาแล้วครับสำหรับซ้อน้ำหวาน เตรียมเข้ากดเวลาครับตอนนี้ซ้อน้ำหวานคะแนนสะสม อยู่อันดับที่6นะครับ ผู้ใหญ่อานนท์อันดับที่7ซ้อน้ำหวานเนี่ยมีโอกาสขึ้นอันดับที่5อันดับที่4ได้นะ2เอสุดท้าย มาแล้วครับ ต้องดูเวลาฮะจะได้เข้าอันดับหรือเปล่าก็มารอแล้วช่างเอเจริญยนต์รอสัญญาณครับเขียวแล้วไป รอบสุดท้าย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วแรกสุดๆครับ คันสีส้มตอนนี้คะแนนสะสมมาเป็นอันดับที่2คันสี บอลคะแนนสะสมมาเป็นอันดับที่1รอบสุดท้ายแล้วคันเร่งอย่างเดียวคันเบรกไม่ต้องใช้ เกาะติดกันขึ้นไป โมมินนำออกห่างแล้วครับคันสีส้ม แล้วก็เอเจริญยนต์นี่แผ่วครับ มองเหมือนว่าจะขับประคองขับคุมเกมหรือเปล่าครับเอเจริญยนต์ ไล่ขึ้นครับไล่ไปแล้วครับ เอเจริญยนต์นี่เมื่อเช้าแอร์แบ็กทำงานเลยนะครับปึ้งระเบิดเลย ไล่ครับไล่ขึ้นไปครับ ชิงกันครับอันดับนี่คะแนนสะสมนี่ห่างกันนิดเดียวครับ ไล่ติดกันขึ้นไปครับโมมินหนีครับ โมมินหนีครับ คันสีส้มโมมินหนีออกไป แล้วก็ ทางเอโอ้โหลอยสุดลำ ไม่รู้ว่าช่างเอเนี่ย จะขับแบบประคองไปหรือเปล่า ไม่ประคองเหมือนกันนะจะไปเร็วเหมือนกันแต่ได้แค่นี้ เอาละครับ เรียบร้อย มันต้องโดนถีบเป็นของธรรมดา หมู่บ้านครับ โดยการนำของท่านนายกเป้ เอาละครับ ไปแล้วครับ โอ้เฮียหมูแจ๋วเว้ยเฮียหมูแจ๋วเว้ย มาแล้วเว้ยหมายเลข2เฮียหมูนำออกมาก่อนครับ999นี่ กำนันเหน่งครับตามครับเฮียหมูไปก่อนแล้ว กำนันเหน่งไม่ไล่เลยครับกำนันเหน่ง กำนันเหน่งนี่คะแนนสะสมอันดับที่4ครับ เฮียหมูไปก่อนแล้วครับ ไม่สนใจตรงนี้จะคว่ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเฮียหมูนะ โอ้โหเริ่มแม่นแล้วครับเริ่มแม่นแล้วครับเฮียหมูเราชูมือด้วยชูมือด้วยแหมกองเชียร์ผ่านกองเชียร์เชียร์หมู ชูมืออีกเอ้ยเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวมีความอีก เดี๋ยวมีความอีก โอ้โห แม่ ขอแกเจ็บไหล่เลยสลัดมือให้เข้าที่ เฮียหมูครับเร็วเร็วเฮียหมูเร็ว ทางตรงสุดท้ายแล้วครับ กองเชียร์เชียร์กันลั่นเลยครับเฮียหมู นี่ชูนิ้วชูนิ้ว นี่โอ้โห โคตรหล่อเลยเฮียหมูโคตรได้ใจเลย ตบมือให้เฮียหมูหน่อยครับ โอ้โห โคตรได้ใจเลยกำนันเหน่งมาเหมือนกัน หมายเลข999กำนันเหน่งกันสีน้ำเงินครับ มาแล้วครับ เจอกับ อบต.นเรศครับคันสีบรอนซ์ ไปกันช้าๆเนิบๆครับไปกันแบบช้าๆเหมือนชวนกันคุยมา ขับรถเหมือนชวนคุยกันมา เอาแล้วครับเมืองจันทร์ offroad นเรศแซงแล้วครับท่านอบตแซงแล้ว ได้โค้งในครับสำหรับท่านอบตนเรศได้โค้งในชะงักนิดนึง เมืองจันทร์ขอคืนครับ เมืองจันทร์ offroad นี่รีโวนะครับ แต่งเต็มยศมาเหมือนกันนะ น้ำหนักเยอะครับรถของเมืองจันทร์ offroad นี่ อ้าวทำเอาตอนนเรศครับนิ่งไปพักหนึ่งครับ โค้งสุดท้ายครับของเมืองจันทร์ offroad มาแล้วครับ เดี๋ยวรอ อบต.นเรศครับเข้ามาทางตรงเหมือนกันเอาไว้หน่อยแล้วเมืองจันทร์ไว้หน่อยอย่าไปขวางทางวิ่งเวลาเขา หลักล้มตรงไหน หลักไหนล้ม เดี๋ยวเช็คก่อนเขาว่ามีหลักล้มตรงไหนใครแจ้งหรือยังกรรมการจุดแจ้งเปล่า ไหนอะเอาละเอาละอย่างนี้มันแน่ ไปแล้วมึงเจอกูแน่เจอพี่ยอดกูแน่ เฮ้ยพี่ยอด พี่ยอด ทำไมอะ พอแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ โอ้เวรกรรมจริงๆลูกโก้พี่ยอดโก โอ้โห โอ้โหพี่ยอดกูเอาแค่นี้เองเหรอ แม่ปรบมือให้พี่ยอดร้อยศพผมหน่อยครับ โอ้โหสุดจริงๆครับสุดจริงๆแม่วิ่งจบครับทุกเอสครับ แต่จบแบบไม่สวยเลย โอ้โหเอามาดู BRP ครับ BRP ปากน้ำครับ รายการนี้นี่นักแข่งระดับเดินทางไกลๆมากันเยอะครับต่างประเทศก็มานะครับ ในทีมของ BB Auto Shop ครับที่สปป.ลาวก็มาแข่งขันรายการนี้ด้วย เดี๋ยวได้เห็นผลงานของแกฮะในรุ่นของ hardcore กลับเข้ามาแล้วครับ วิ่งดีแล้วขากระเพกแล้วเนี่ยขากระเพกแล้ว ขากระเพกอีกคนละ ไปได้ทำไมไม่ไปอะพี่ยอดเมื่อกี้ เบาๆไหนกา เมื่อกี้พี่ยอดไปได้ทำไมไม่ไปอ่ะ แกไม่เอาเว้ยแกไม่สู้เว้ย มันปล่อยแกแกกำลังมันอยู่แกกำลังมันปล่อยแก ว่ายังไงพร้อมพร้อม ไปครับ คู่สุดท้ายครับ hardcore นำรถเข้า parc fermé เวลานี้นะครับ เอา แล้วกันผู้ใหญ่อานนท์ บอกแล้วให้ไปซ้ายไปซ้าย นี่น้ำหวานเลยยิ้มเลยน้ำหวานเลยยิ้มเลย โอ้โหน้ำหวานก็จุกเหมือนกันว่าดังปึ๊กเลย ผู้ใหญ่อานนท์บอกให้ไปซ้ายไปซ้าย รถไถเข้าชาร์จเลยไปไม่ไหนไม่รอดหรอกเชื่อผมเถอะ รถไถถอยหลังเข้าไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา เปิดไฟแล้วแวบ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 ไม่ได้ช่วยใครหรอกมาช่วยกูทีมาช่วยกูที สอนน้ำหวานครับอยู่ปลายสนาม กล้องเขาถ่ายให้ใครดูวะเนี่ย กล้องเขาถ่ายให้ใครดูวะ เนี่ยมันเป็นแค่อย่างเนี้ยเปลี่ยนมือสวิตชิ่งใหม่ได้ไหม ไป กดอะไรก็ไม่รู้ เมิดมองอะไรก็ไม่รู้กล้องผม มาแล้วครับ สอนน้ำหวานครับเข้ามาแล้วครับ โอ้โหกรีดการหน้าดูครับซอน้ำหวาน แล้วก็รถไถเข้าไปเอาผู้ใหญ่อานนท์มาเลยผู้ใหญ่อานนท์เปิดไฟช่วยเหลือแล้ว ช่วยกูทีช่วยกูทีช่วยกูที
บางทีตอนไปแล้วว่าเห็นว่าตีวงกว้างเลยนะไม่ได้ตีแค่
ระวังระวังช้าๆเดี๋ยวตกบ่อเข้าไปอีกเสียเวลา ค่อยๆลากช้าๆไปเรื่อยๆ ทำไมเขาบอกเขาจะถอยเองใช่ไหมได้
จะตีออก
โอเครับทราบ28ไปเลยเอจิน ปล่อยเดียวไปแล้วครับ เพราะว่าเจ้าสติกเกอร์กลับบ้านไปแล้วรถพัง โมมีนครับเริ่มดูขึ้นมาครับ รอบนี้ครับ ขยับรุ่นมาเป็นรุ่นใหญ่รุ่น hardcore แล้ว ซัดยาวไปเลยครับ ต่อไปคู่ต่อไปจะเป็น BB Auto Shop ครับเจอกับ สุภชัย ออโต้คาร์ครับ วิ่งโอ้โห โมวีนี่คะแนนสะสมอันดับที่4นี่วิ่งดีเหลือเกิน มาแล้วครับ